ครับ
พระอาทิตย์ทั้งสอง
แอร์โชว์ครับจากพิษณุโลกครับสปอร์ jet3ลำ
บินสูงหน่อยนะพี่ พระอาทิตย์สองตา
โอ้โหสีก็แบบ สีนี่มองชัดเลยครับสวยๆนั่นแหละครับ นี่ลำแรกนะครับ ลำแรกครับ นี่ลำที่สองครับ
นี่ครับมาแล้วครับ
ลำแรกติดเครื่องแล้วนะครับ
อันนี้พี่หมอนะครับผมนี่ครับ
พิษณุโลกนะครับโอ้โหลำนี้สีส้มก็สวยครับ ลำเลยนะครับ
จบเกมครับพี่ มาครับนี่ครับหนึ่งลำที่สองนะครับผมนี่ครับ ดูครับ สามครับนี่ครับนี่สีส้มครับ แถวครับ ไปครับผมดูครับ
เครื่องลำที่สองกำลังติดเครื่องครับ